สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ เอาระบบ on grid run ด้วยแบต มาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะฮะระบบเล็กๆนะครับ run จากแบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ ก็จุดประสงค์ก็ เอามาโชว์อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นใด นะครับ เอามาเป็นแนวทางก็ได้เผื่อ เพื่อนๆท่านใด ดูแล้วเอาไปเป็นแนวทาง ไว้ใช้งาน นะครับ ติดตั้งไว้ใช้งานกัน จะบอกว่าเอามาโชว์เฉยๆแหละดูว่าจะไม่มีประโยชน์เนาะนะครับ ก็ grid tie ตัวนี้เคยลงรีวิวใน YouTube นะฮะ ลงรีวิวใน YouTube ยังไงเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ไปติดตามในช่อง YouTube ผมนะครับ เคยรีวิวไว้แล้วนะฮะ เป็น grid tie ขนาด 1,200 วัตต์นะครับ รองรับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ตั้งแต่ 55 ถึง 90 โวลต์นะครับ รองรับแบตเตอรี่ในระบบ 48 โวลต์นะครับ ก็ ผมเอามาใช้งานกับแบตเตอรี่นะครับ run จากแบตเตอรี่ก็จะเริ่ม run ตั้งแต่ แบตเตอรี่เต็มนะครับ ก็ แบตก็ชุดที่ผมเคย ใช้งานกับ off grid แต่ตอนนี้ยกเลิกการใช้ off grid นะครับ off grid เป็นแค่ อินเวอร์เตอร์ standby เฉยๆ เอาไว้ใช้ในกรณีที่ ไฟดับนะครับ ก็คือไฟดับก็เปิด off grid ใช้งาน นะฮะ ถ้าไฟไม่ดับเอาแบตไปดัน on grid นะครับ เพราะว่าพลังงานที่เราได้ จาก on grid นั้นได้เยอะกว่า off grid นะครับ ในแบตชุดเดียวกัน นะฮะ ก็แบตเตอรี่แบตน้ำ 48 โวลต์นะครับ แบตลิเธียม 48 โวลต์ 20 แอมป์แบตน้ำ 80 แอมป์นะครับ คืนหนึ่งผมดันได้อยู่ที่ ประมาณ 2 หน่วยถึง 2.3 หน่วยนะครับ ดันจาก on grid ตัวนี้ด้วยแบตที่ผมมีทั้งหมดนะฮะ ก็ เป็นระบบเล็กๆนะครับ ระบบเล็กๆ ก็ได้เท่านี้นะครับ ได้คืนหนึ่งประมาณ 2 หน่วยนั่นเอง แต่ว่าเมื่อแบตเต็มนะฮะในตอนกลางวันเนี่ย ถ้าแดดวันไหนแดดดีๆ เต็มวันประมาณสัก เที่ยงกว่าๆแบตก็จะเต็มแล้วนะครับ เมื่อแบตเต็มปั๊บนะฮะ ผมก็จะ run on grid นะครับ จนแดดหมด แดดหมด มันก็ดึงจากแบต จนแบตหมด แบตหมดตอนไหน ก็ช่างมัน เพราะว่าระบบ on grid ตัวนี้ เมื่อแบตหมด มันก็จะตัดการทำงาน มันมีวงจร ตรวจสอบสูงต่อต่ำตัดนะครับ ผมตั้งไว้ 43 โวลต์นะฮะ หมด 43 โวลต์ on grid ก็จะหยุดทำงาน แบตก็ไม่ถูกดึงต่ำเกินไป คือจะตั้ง 44 45 ก็แล้วแต่ แต่ผมตั้ง 43 ให้มันดึงหมดไปเลย นะครับ ก็ระบบก็ง่ายๆนะฮะดึงไฟจากแบตเตอรี่นะครับผมดึงมาจากตัว อินเวอร์เตอร์ off grid นะฮะโดยอาศัยมิเตอร์มันนะครับก็ เดี๋ยว ถ้าพอมีเวลาว่างนะครับซื้ออุปกรณ์มาก็จะแยกกันนะฮะ แต่ตอนนี้อาศัยดึงจากตัว off grid ก่อนเพราะว่า off grid ตัว off grid สายแบตเข้าไปที่ตัว off grid แล้วก็มันผ่านมิเตอร์ DC ตัวนี้ นะครับผมก็อาศัยมิเตอร์ DC ตัวนี้ตอนนี้มันดึงอยู่ที่ 4.7 แอมป์ประมาณ 4.7 นะฮะ243 วัตต์นะครับ ดึง DC อยู่ที่ 243 วัตต์ ตอนนี้ run อยู่นะฮะผลิตอยู่ที่ 220 วัตต์นะฮะตามที่ผมตั้งไว้220 วัตต์เพื่อให้มันดันออกไป 1 แอมป์นะฮะราวๆ1แอมป์คือดันออกไปนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 220 วัตต์ 220 โวลต์ 1 แอมป์เท่ากับ 220 วัตต์นะครับตอนนี้เพิ่งเปิด run เพราะว่าวันนี้ ไม่มีแดดนะครับแบตเพิ่งเต็มนะก็เพิ่ง run ไปได้ 40 วัตต์ นะครับ ในส่วนของการตั้งค่านี่นะฮะจะ มีโวลต์สูงต่อนะครับอันนี้ผมตั้งไว้ที่ 53 ผมใช้ manual เอาถ้าเราอยาก auto นะฮะผมก็ตั้งที่ 57 ก็ได้หรือ 58 โวลต์ก็ได้เพราะแบต ผมเต็มที่ 58 นะฮะแต่โดยส่วนใหญ่ผมจะตั้งที่ 57 ถ้าผมต้องการให้มัน run อัตโนมัตินะครับเมื่อแบตถูกชาร์จถึง 57 โวลต์ grid tie ก็จะเริ่ม run นะครับ อันนี้ผมสตาร์ทที่ 53 เพราะว่าผมใช้ manual ปิดเปิดเอาปิดเปิดเบรกเกอร์เอานะครับ หมดที่ 43 โวลต์นะฮะ หมดที่ 43 โวลต์นะครับอันนี้คือหมดนะฮะ 43 โวลต์นะครับเมื่อแรงดันแบต ลดถึง 43 โวลต์ on grid ก็จะหยุด การผลิตไฟนะครับ เพื่อไม่ให้แบตต่ำเกินไป power output นะฮะ อยู่ที่ 220 วัตต์นะฮะตามที่ตั้งไว้ นะครับก็ออกอยู่ประมาณ 220 วัตต์นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆมันก็ทำงานอัตโนมัติเลยนะฮะแบตเต็ม 57-58 โวลต์มันก็จะ run ทันทีนะครับ แล้วก็ run ไปจนหมดแดด จนแบตหมดตอนไหนก็ช่างมันนะฮะแบตหมดมันก็จะหยุดตามที่ตั้งไว้นะครับ ระบบก็ ต่อง่ายๆนะฮะอันนี้ไฟมาจากไฟฟ้านะครับสายเส้นดำนี่มาเสียบปลั๊กนุ่นนะฮะยังไม่มาตรฐาน อันนี้ทำชั่วคราวแต่ใช้ชั่วโคตละนะฮะใช้ชั่วโคตรเลยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมีปรับปรุงมาอีกนะครับเพราะว่าระบบตอนเนี้ย มันวุ่นวายไปหมดเลยนะฮะจะถอยให้ดูมุมกว้างๆนะครับ มันจะวุ่นวายไปหมดนะฮะสายเสยระโยงระยางนู่นนี่นั่นเพราะว่า ผมก็ทำไปด้วยทดลองไปด้วยนะฮะลองนู่นนี่นั่นก็แลดูตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะฮะไปไปมาๆมันก็เพิ่มมาทีละอย่างสองอย่างนะครับ ก็เริ่มรกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะปรับปรุงใหม่นะครับทั้งหมดก็คือเดี๋ยวจะทำบอร์ดใหม่นะฮะ ก็ แต่ยังไม่เร็วๆนี้ยังน่าจะอีกนานนะครับเพราะว่าคิดว่าในอนาคตน่าจะต้องมีอุปกรณ์มาเพิ่มในระบบอีก นะครับก็รอให้มันเพิ่มมันเต็มที่ก่อนนะฮะ แล้วค่อยจัดการทีเดียวนะครับ มาดูระบบ on grid กันต่อนะฮะ on grid ดันแบตต่อนะครับไฟฟ้าเข้ามาที่ โมดูล Sonoff นะฮะเพื่อเอาไว้บันทึกการผลิตพลังงานเป็นรายเดือนนะครับตัวนี้บันทึกค่าเป็นรายเดือน นะครับออกมาที่ มิเตอร์ ตัวนี้เอาไว้ดู real time นะฮะมันก็บันทึก Energy ด้วยแต่ผม reset เป็นรายวันนะครับเพื่ออยากรู้ว่าวันนี้ผลิตได้กี่หน่วยนะผม reset ทุกวันนะฮะแต่ตัวนี้ใช้บันทึกนะครับ บันทึกอยู่ในตัวมันแสดงผลในแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับสามารถดู real time ได้สามารถสั่งปิดเปิด ปิดเปิดออนไลน์ได้อยู่ตรงไหนก็สั่งปิดได้นะฮะสั่งตัด AC นะครับ grid ก็จะดับ นะครับสั่งปิดสั่งเปิดได้ นะครับก็ออกจาก มิเตอร์ตัวนี้มาเข้าเบรกเกอร์ AC ตัวนี้นะครับออกจากเบรกเกอร์ก็มาเข้าที่ ตัว grid tie นะฮะสำหรับทาง AC นะครับ ส่วนทาง DC นะครับก็มาเส้นเล็กๆก็ใช้ชั่วคราวนะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอยู่สายเส้นเล็กนิดเดียวเองนะครับแต่ผมดึงกระแสประมาณ4 แอมป์กว่านะฮะ ประมาณ4แอมป์5แอมป์ นะครับไม่ได้ดึงเยอะมากถามว่าสายแค่นี้มันเพียงพอไหมมันก็เพียงพอนะฮะสายไม่ร้อนแต่ว่ามันเล็กไปหน่อยนึง นะครับ ใครก็เห็นเขาก็จะว่ามันไม่มาตรฐานนะฮะก็ทำให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะครับแต่ถามว่าแค่ใช้งานได้มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะฮะแต่ว่ามันดูไม่มาตรฐานเท่านั้นเอง นะครับDC มาผ่านเบรกเกอร์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ขั้วต่อ DC นะฮะ นะครับแค่นั้นนะฮะอันนี้เป็นติดตั้งชั่วคราวนะครับแต่ใช้ชั่วโคตละนะฮะเบรกเกอร์2ตัวนี้มันว่างไม่ได้ใช้งานนะฮะติดไว้เฉยๆนะครับให้มันดูเต็ม ระบบ on grid run แบตนะครับคืนหนึ่งประมาณ2หน่วย2หน่วยยืนพื้นนะฮะถ้าแบตเต็ม2หน่วยถึง 2.3 หน่วย 2.3 หน่วยกว่าๆนะครับในตอนกลางวัน ถ้าแดดดีแบตเต็มนะครับ รันคืนประมาณ2หน่วยกว่าๆรันกลางวันอีกประมาณ1หน่วยนะฮะตกวันหนึ่งประมาณ3หน่วยกว่าในกรณีวันที่มีแดดนะครับ อย่างวันนี้มันไม่มีแดดนะฮะมีแดดเมฆมันเยอะ ก็เลยได้ประมาณ2หน่วยหน่อยๆนะครับแบตเพิ่งเต็มตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะฮะ ก็คาดว่าวันนี้น่าจะอยู่ประมาณ2หน่วยกว่าๆนะครับแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้มีแดดก็น่าจะ คือถ้าแดดปกติวันหนึ่งกลางคืนด้วยกลางวันด้วย หลังจากที่แบตเต็มไปแล้วก็รวมกันก็ประมาณ3หน่วยนะฮะยืนพื้นที่3หน่วยนะครับ จะอยู่ยืนพื้นที่3หน่วยแต่ว่า off grid ทำไม่ได้นะครับผมบอกได้เลยว่า off grid ด้วยแผงด้วยแบตชุดเดียวกันที่มี วันหนึ่งไม่ได้3หน่วยนะฮะคืนหนึ่งได้ประมาณ2หน่วยจากแบตเตอรี่นะครับ กลางวัน ยังไงก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราต้องถ้าเราจะใช้ให้ได้เราต้องบริหารโหลดให้มันดึงเต็มที่นะครับ ทำยังไงถึงจะบริหารโหลดให้ off grid ใช้งานได้เต็มที่คุณต้องหาโหลดมาต่อเอาโหลดตู้เย็นมาต่อเอาโหลดเกินแบตไม่เต็มเอาโหลด ไอ้นั่นมาต่อเอา ใช้น้อยเกิน อะไรอย่างเงี้ยมันบริหารยากนะครับสำหรับ off grid ผมบอกได้เลยว่าบริหารยากที่จะบริหารการใช้โหลดให้พอดี โหลดไม่เกินก็เหลือนะฮะเหลือก็แบตเต็มก็ แผงก็ผลิตไฟทิ้งไปเมื่อแบตเต็มนะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์ นะครับ ถ้าใช้โหลดเยอะแบตก็ไม่เต็มอีก มันเป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะลงตัวสุดนะครับแต่ทั้งนี้ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าสะดวก ที่จะใช้แบบไหนใช้แบบไหนให้เหมาะสมที่สุดนะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง มา ใช้แบบนี้ก็ได้อาจจะเป็น off grid ท่านสะดวกมีแบตเยอะมีแผงเยอะไม่ซีเรียสในเรื่องของพลังงาน นะครับ ทุกอย่างมีเยอะแบตก็เยอะแผงก็เยอะใช้ off grid pure ๆมันก็ได้นะฮะ เพราะว่าทุกอย่างมีเยอะแล้วแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ทรัพยากรในระบบผมน้อยนะฮะต้องบริหารใช้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับคือใช้ให้มันคุ้มสุดก็คือ ตัวนี้นะฮะระบบ on grid ก็คือคุ้มที่สุดแล้วแต่ถามว่า แล้วทำไม ผมไม่เอา แผงมาดันโดยตรง นะครับมันก็มีปัญหาในช่วงกลางวันนะฮะกลางวันเนี่ย นะครับผมไม่ได้มีแค่ตัวนี้ผมจะมีอีกตัวหนึ่ง352แผงนะครับถ้าดันตัวนี้ด้วย มันจะมิเตอร์มันจะหมุนไปทางนี้ นะฮะมันจะหมุนไปทางนี้ ก็มันโอกาสที่จะเกิดปัญหา ในอนาคตก็ย่อมมีนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้กลางคืนนะฮะใช้ on grid ในตอนกลางคืน นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่ต้องเอามาชาร์จแบตก็เพราะว่าเพื่อที่จะสำรองแบต ในกรณีฉุกเฉินไฟดับ นะฮะตอนกลางคืนไฟดับปุ๊บ ไอตัวนี้ใช้ไม่ได้ ผมก็เปิด ระบบ off grid ใช้งาน นะฮะมันได้ 2 ระบบก็คือ on off grid ตัวนี้แต่เป็นแบบ manual นะฮะบอกว่าเป็นจะอัตโนมัติก็สามารถทำได้ แต่ผมยังไม่ได้ทำก็คือเป็น manual นะครับ จะทำอัตโนมัติให้กรณีที่ ไฟดับปุ๊บ on grid หยุดทำงานเพราะมันหยุดอยู่แล้วไฟดับ แล้วก็ระบบมาสั่งงานเปิด off grid อัตโนมัติก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าทุกวันเนี้ยไฟที่ผมใช้เนี่ยมันผ่าน ATS อยู่แล้ว ถ้าผมเปิด ตัว off grid นะฮะ ดูนะฮะ นะครับ ตอนนี้ ATS สลับมา ใช้งานจาก off grid แล้วนะฮะทั้งหมดนี่เลยทั้งห้องในห้องนะครับ ถ้าผมทำระบบอัตโนมัติในกรณีที่ไฟดับนะครับ เอาวงจรโมดูลอะไรสักตัวหนึ่งก็ได้ที่ออกแบบมาสั่งให้ เปิดสวิตช์ off grid นะครับ ไฟดับ ปุ๊บ รอสักแป๊บหนึ่ง off grid ก็จะ run พอ run off grid run ปุ๊บระบบไฟก็จะกลับมาเป็นปกติ นะฮะในกรณีไฟดับ นะครับ ถ้าไฟมาปุ๊บ ไอ้โมดูลตัวนั้นก็สั่งปิด off grid ก็มาใช้ on grid run เหมือนเดิม มาใช้ไฟจากไฟฟ้าเหมือนเดิม นะฮะมันสามารถทำได้นะครับ ถ้าเรามีความรู้ความชำนาญและความเข้าใจทุกอย่างทำได้หมดนะฮะเป็นระบบ on off grid ไปในตัว นะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันนะฮะอาจจะใครจะเอาไปเป็นแนวทางก็แล้วแต่นะครับ ใครจะดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วแต่ ใครจะไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ จุดประสงค์ก็อยากเอามาโชว์นะฮะ เพื่อ ประโยชน์ก็คือเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลนะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะมีเท่านี้แหละนะฮะ ระบบ on grid ดันแบตนะครับ คุ้มไม่คุ้มก็แล้วแต่คนใช้เนาะนะฮะจะใช้แบบไหนมันก็ไม่ได้มีกฎ อะไรนะฮะการใช้งานก็แล้วแต่ความสะดวก ของแต่ละท่านนะครับ ใช้แบบไหนชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะฮะ คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าก็อยู่ที่ท่านนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ใครนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามใครนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ